การส่งสิ่งของขณะที่ผู้ใหญ่ยืน ชายถือสิ่งของเดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ หยุดยืนตรง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า เปิดส้นเท้าซ้ายพร้อมกับค้อมตัวเล็กน้อย ส่งสิ่งของ เมื่อผู้ใหญ่รับสิ่งของแล้ว ถอยเท้าขวากลับยืนตรง ค้อมตัวไหว้หนึ่งครั้ง ถอยหลังพอประมาณ แล้วหันหลังกลับ หญิง ถือสิ่งของเดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ หยุดยืนตรง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า พร้อมกับย่อตัวเล็กน้อย ส่งสิ่งของ เมื่อผู้ใหญ่รับสิ่งของแล้ว ยกมือขึ้นไหว้ในขณะที่ย่อตัวอยู่ ถอยเท้าขวากลับยืนตรง ถอยหลังพอประมาณ แล้วหันหลังกลับ หากจะใช้การคำนับแทนการไหว้ ทั้งชายและหญิง ให้ยืนตรงคำนับก่อนการส่งสิ่งของหนึ่งครั้ง และเมื่อส่งสิ่งของแล้ว ยืนตรงคำนับอีกหนึ่งครั้ง